ตอนนี้สีน้ำทะเลของเราก็เริ่มเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน นี่ฮะโอ้โหสวยงามมากครับ นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับ ตอนนี้นะฮะผมก็ได้บลูซีมานะครับบลูซีก็คือ สีน้ำทะเลนั่นเองนะครับ แบบนี้นะฮะนี่นะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเห็นเขาทำในคลิปกันนะฮะว่า น้ำนะครับจะกลายเป็นสีทะเลนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้นะครับว่ามันจะเป็น สีทะเลไหมนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะครับ นี่ก็คือบลูซีนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จากน้ำนี่นะฮะน้ำบ่อนี้นะครับ เป็นสีแบบนี้นะฮะตอนนี้ นี่นะครับ เป็นสีแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้อง ทดสอบนะครับว่า ใช้งานเป็นอย่างไรและจะได้น้ำสีทะเลจริงไหมนะครับ เขาเขียนมาบอกว่าสร้างสีน้ำให้ใกล้เคียงกับสีน้ำทะเลตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย สระนะครับ ที่เราจะลงนะครับว่า นี่นะครับ เราจะปรับสีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสีของน้ำที่เราทำกันครับ นี่นะครับ นี่เป็นสีของบ่อที่เรากำลังจะลงมือปฏิบัติการนะครับบลูซีนะฮะเดี๋ยวนะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่ามันจะกลายเป็นสีน้ำทะเลได้ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะบ่อนี้นะครับ นะฮะ ความ
คน
เออหลักหาไม่คน
บ่มีผลกระทบกับปูกับปลาไหมครับ
บ่มี ธรรมชาติ
ของคนนี่ก็ว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อืม
กินได้ปกติ
ครับ หาใหม่กัน
หาใหม่
นี่แล้วครับ
เออนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เราก็จะตักสาดลงสระ
ครับ ใส่หมดบ่
ใส่เบิดซองเลยครับ
กูคู่เดียวพอบ่
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่หลายเราหยอดหยอดหยอดไว้ยามนั้นมันกระจายไปเอง
โอ้ไปร่มสิพัดอันนี้
แม่น
ต้องใส่กัน
ใส่ถุงมือ เออ ถุงมือรั่วบ่ล่ะ
คิดว่าบ่ครับ
เออ ใส่ถุงมือรั่วบ่มีประโยชน์เด้
อุ้ยหัวอยู่
รั่วก็บ่เป็นหยังว่าแต่มันบ่ถึกนิ้วเรามันเวลาเราเท
ครับมันถือแต่ซุ่งนี่ออกปลายนี่ออก
เออ ต้องใส่ถุงมือเพราะว่ายามนั้นน่ะสีพวกนี้มันสิติดคือจั่งสีผสมอาหารนี่
โอ้ แต่ว่าบ่อันตรายก็บ่เป็นหยังหรอกวะเนาะ
เออ แม่นบ่อันตราย
ครับถ้ามันเคมี อืม เปื่อยหมดแล้ว
เดี๋ยวคุณภาพ
ครับ
เขาเป็นบูซีนี่เด้ สร้างสีให้ใกล้เคียงกับสีน้ำทะเลตามธรรมชาตินี่เด้
อืม
เดี๋ยวเขาจะบอกไว้นะ
ของอ้ายซื้อติ
นี่เด้ แม่นเสียมา ค่อยๆเทลงแล้วก็ผสม
บ่ใส่ก็ได้ดอกใส่ไปเลยคนละคู่
นี่ฮะข้างเดียวก็ได้
อ๋อมันมีซองไหนนำตัวน่ะ
นี่ซอง เขามีถุงมือให้บ่นี่อยู่ในหังมีบ่ ถุงมือยาง ให้มาติดมือแล้วตอน
คิดว่าบ่ บ่มี
บ่ฮะเห็นบ่
เดี๋ยวมันล้างออกได้โอ้ยน้ำ ยามบ่อันตรายบ่เป็นหยัง
เออล้างออกได้อยู่แต่มันก็สิติดทนจักหน่อย
ครับ
ประมาณ7มื้อ
ครับ จะเป็นอะไรแต่ขอมันไม่เป็นเคมีก็เอาแล้ว
คนคนคน
สีย้อม
จะไปสีน้ำทะเล อันนี้ เข้ากันไหม
พร้อมแล้วครับผม
นะ ไปเดี๋ยวพายายเลยยายลงเป็น น้ำตาฟังมาเลย เออ เอาไปก่อนมาสีเฮียเด้อ เออ เนี่ยฮะ ยายลงไปเลยยายลงไปเลยๆ เออไปเรื่อยๆ
<laughs> ปากสิแล่นสวม <laughs> มันจะว่าเอาหัวอาหารมันกิน
เอออ้อมเลย
ครับ
ดูกันครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ล้างออก นี่นะครับเข้าไปดูผล เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่าเป็นยังไง ใช้ที่ๆกันเลยก็ได้ นะครับตอนนี้เราก็กำลัง <coughs> โยนลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะโยนลงไปก่อนรอบแรกนะครับถ้าไม่ได้ยังไงนะครับหรือว่าสีจางเกินไป นะครับ ตอนนี้เราก็ทำจะรอบแล้วนะครับทุกคน นะครับก็เดี๋ยวจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับโดยที่เรายังไม่ได้กระจายน้ำหรือไม่อะไรนะครับนะฮะ นี่ครับให้เห็นความแตกต่างนะครับ คันถ้ากวนๆนี่เข้าเดียวกระจายใส่กันเลยเนาะ
ครับ ต้องมีคนเล่นน้ำแต่ว่าตัวคนคือเก่าบัดทีนี้สี
เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะ
ครับตัวคนก็เปลี่ยนสีไม่ย้อมสีเลยครับ
สีเป็นสีฟ้าแล้วล่ะ
ครับกลายเป็นอีกสีหนึ่งเลยคิดสภาพว่างั้นเป็นหัวแล้วครับเนาะ <laughs> เบิ่งเป็ดเขามากดไลค์ให้แตกเซี่ยวๆนี่
ไว้แตกสวดแล้วผู้บ่าวเล่นน้ำโตสีฟ้าสีฟ้าไปแล้ว เนี่ยกำลังแจ เนี่ยกำลังกระจายแล้วนะครับอันนี้เราใส่ซองที่สองนะ
ครับ
ค่อยๆผสมแล้วก็ค่อยๆสาดเอา
ครับ
นะเพราะว่ากลางๆของเรามันสาดบ่ถึง
ก็ต้องใส่หน่อย จังหวะที่ดี
เนี่ยเรากำลังไปสาดใส่ตรงกลางนะครับ ไปละยางไปละ เดี๋ยวเราลองเอาไม้ตีๆช่วยนะครับให้มันกระจายเร็วๆขึ้นนะฮะนี่นะ นี่ครับ <coughs> นี่ครับโอ้โห เริ่มเป็นสีฟ้าแล้วครับทุกคน เริ่มเป็นสีฟ้าแล้ว เนี่ยฝั่งนู้นก็กำลังสาดอยู่ครับหน้าเรากำลังสาดกันอยู่ สาดน้ำลงไปลึกๆ ฮะ สาดสาดสาด ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการเทนะครับบลูซีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะมันก็กำลังกระจายตัวให้เต็มสระนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะตรงที่ไม่เสมอกันมันจะสามารถมาเสมอกันเองได้ไหมนะครับ สำหรับสีนะฮะเพราะตอนนี้มันยังมีบางช่วงบางตอนที่สีเราสาดไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำเราเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ยเริ่มเข้ากันแล้วนะครับนะ ระหว่างน้ำกับบลูซีของเรานะครับเนี่ยฮะตอนนี้น้ำเราเป็นสีนี้แล้วนะครับ เริ่มเป็นสีเนื้อเดียวกันแล้วนะครับโอ้สวยงามมากครับทุกคน โอ้นี่ฮะเก็บบรรยากาศมาให้ดูครับนะฮะ ปลาก็ยังลอยเล่นน้ำได้ปกตินะครับนี่ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อสัตว์น้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ สวยงามครับพรุ่งนี้นะฮะก็น่าจะกระจายเต็มสระมากกว่านี้นะครับคือตอนนี้ก็เริ่มกระจายเต็มแล้วนะครับ นี่ครับข้างหลังผมเนี่ยครับตอนนี้เริ่มเป็นสี ทะเลแล้วนะครับสีเขียวมรกตนะฮะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ตามที่ผมนั่งรอนะครับ นี่นะฮะ น้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับเริ่มเข้ากันมากขึ้นนะครับ จากน้ำที่เป็นสีขุ่นๆนะครับตอนนี้เป็นน้ำสีเขียวออกสีฟ้าๆแล้วเหมือนน้ำทะเลแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะฮะ โอเคครับตอนนี้นะฮะน้ำกับบลูซีของเราก็ เข้ากันเกือบจะสนิทแล้วนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูสระนะครับตั้งแต่เริ่มที่ผมไลฟ์ นะครับตั้งแต่เริ่มวิดีโอนะครับกับตอนนี้นะครับสังเกตสีนะฮะของน้ำนะครับตอนนี้สวยงามมากเลยครับเป็นสีเขียวมรกตออกฟ้าๆนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะอยู่ได้กี่วันนะครับปกติเขาเขียนไว้ประมาณ 30-60 วันนะครับตรงนี้นะฮะนี่นะครับ โอเคนะฮะสำเร็จนะครับปลาก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ปกติปลาลอยน้ำอยู่ปกติเลยนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติม นะฮะโอเคนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้สระน้ำที่เป็นสีทะเลนะครับสีเขียวมรกตแบบนี้สวยงามเลยครับโอ้โหนี่ฮะ นี่ก็คือเป็นสีนะครับ นี่ฮะที่เราทำไปเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะ นี่ครับผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงนะครับรอประมาณ3 ชั่วโมงก็เข้ากันแล้วโดยที่ไม่ได้ตีน้ำเลยนะครับ นะฮะก็มีแต่สาดสีลงไปผสมสีแล้วก็สาดน้ำลงไปเลยนะครับ ตอนนี้สระเรานะครับ ก็กลายเป็นสีเขียวสวยงามแล้วนะครับจากที่เป็นน้ำขุ่นๆนะฮะ นะครับ ก็เหมือนร้านในคาเฟ่แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะฮะใครที่ยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เนี่ยสวยมากนะครับนี่สวย สวยครับนะฮะ